สวัสดีครับ วันนี้ Kuu Mong ห้องพระและของสะสมนะครับ ก็จะพามาชม พระสมเด็จวัดระฆัง 100 ปีนะครับ องค์ที่นำมาให้ชมนี้ก็คือเป็นองค์พิมพ์เส้นด้ายนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 พิมพ์นะครับ ก็จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายใหญ่ พิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับ แล้วก็พิมพ์เส้นด้ายลึกนะครับ องค์ที่นำมาให้ชมวันนี้จะเป็นพิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับ ลักษณะพิมพ์นี้ก็จะอยู่ในกลุ่ม พิมพ์เศียรโตนะครับ เศียรโตเอก็เป็นพิมพ์ที่ พบเห็นแต่มีลักษณะตื้นกว่านะครับ จุดสังเกตนะครับก็คือพระเศียร จะ กลมนะครับ กลมเด่นนะครับ ทางด้านบนนะครับ ส่วนถัดลงมานะครับ ซอกแขนนะครับ ซอกแขนซ้ายขององค์พระนะครับ ก็จะสูงกว่าซอกแขนขวานะครับ ซอกแขนจะไม่เท่ากันนะครับ ลักษณะของพระก็จะมี ความเล็ก แล้วก็ดูตื้นกว่านะครับ กว่าพิมพ์อื่นๆนะครับ รองลงมาตรงฐานเข่าซ้าย ฐานหมอน แล้วก็ฐานสิงห์นะครับ ก็จะมีลักษณะที่ตื้นนะครับ แต่ฐานหมอน จะเป็นลักษณะที่ตื้นที่สุดนะครับ จะมีลักษณะที่เหมือนกับ กดพิมพ์แล้วไม่เต็มเท่าไหร่นะครับ ส่วนจุดไข่ปลาก็จะอยู่ระดับเดียวกันนะครับ กับฐานหมอน ทางด้านล่างนะครับ ก็จะมีรอยเว้านะครับ ที่ไม่มีเนื้อเกินนะครับ จะเป็นเว้าขึ้นไปนิดนึงก็จะเหมือน กับพิมพ์เศียรโตเอนะครับ อันนี้ก็พยายามจะหมุนให้ดูนะครับ เพราะว่า พระนี้ใส่เลี่ยมกรอบไว้นะครับ อาจจะ มุมกล้องอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้กล้องส่องนะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาก็บอกว่ามักจะมีเส้นลายนิ้วมือนะครับ ของช่างที่กดพิมพ์นะครับ แต่อาจจะต้องใช้กล้องที่ส่องเข้าไปนะครับ ถึงจะเห็นนะครับ อันนี้ให้เห็นมิติต่างๆนะครับ ขององค์พระนะครับ ด้านหลังพระองค์นี้ก็จะมีรอยปั๊มอยู่นะครับ จะเห็นเป็นรอยปั๊มจางๆนะครับ รอยปั๊มนั้นก็ จางนะครับองค์นี้ไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ครับอันนี้ก็คือโดยรวมๆของพระสมเด็จ วัดระฆัง100 ปีนะครับพิมพ์เส้นด้ายเล็กนะครับ ก็ถ้าเป็นเส้นด้ายลึกกับเส้นด้ายใหญ่ก็จะมีลักษณะพิมพ์ที่ คมลึกมากกว่านี้นะครับ แต่สำหรับเส้นด้ายเล็กนี้ลักษณะพิมพ์ก็จะตื้นนะครับแล้วก็ พิมพ์ก็จะหดเล็กกว่านะครับ การตัดขอบก็จะชิดทั้งสี่ด้านขององค์พระนะครับ ครับอันนี้ก็คือ ภาพรวมของสมเด็จวัดระฆัง100 ปีนะครับ สำหรับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวจะนำพระอะไรมาให้ชมกัน ก็ฝากติดตามได้ในคลิปถัดไปนะครับ อันนี้ผมก็จะซูมจะหมุนให้ดู อีกทีหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ